ใช่ไหม ก็ปิดชึบแล้วก็ เหยียบ1 2 3 4 5เอาจนมั่นใจว่าแน่นแล้วก็เหยียบอีกที ปึ้ง ฮ่าฮ่า อ่ะแน่นพอสมควร นี่ บทสรุปของ ขี้เลื่อย1 กิโลใช่ไหม
1 กิโล
1 กิโล เนี่ย แต่ก็อัดเป็นก้อนมาเดี๋ยวรอตากแห้งเสร็จแล้วดูซิว่าเราจะไปใช้งานยังไงเนาะเดี๋ยวจะลองดูว่าถ้าเอามาทำเป็นเชื้อเพลิงกับเตาชีวมวลมันจะให้ความร้อนดีไหมมันจะอยู่ได้นานไหม ในลักษณะที่มันเป็นอัดเป็นก้อนอย่างนี้แล้วเนาะเนี่ยมันเป็นก้อนมันมีความแน่นของมันค่อนข้างแน่นอยู่นะแต่ถ้าบีบก็แตกคือตอนนี้มันยังเปียกนะยังชื้นอยู่ นะ หรือไม่ก็อาจจะลองตากให้แห้งแล้วก็ไปอบเป็นถ่านดูนะก็จะดูซิว่ารูปร่างหน้าตามันจะเสียรูปทรงไหมหรือมันจะยุ่ยเป็นผงไปเลยไหมเพราะว่าลักษณะของมันเนี่ยมันเป็นผงมาก่อนอยู่แล้ว แล้วก็เราก็มาอัดก้อน แล้วก็จะนำไปใช้งานไป การใช้งานก็อาจจะใช้งานได้2อย่างคือแต่ที่ได้แน่ๆคือเป็นเชื้อเพลิงเตาชีวมวลเนาะก็คือจุดเพื่อให้ความร้อนเลยแต่มันอาจจะมีควันมีอะไรบ้างแต่ก็คือมันคือการใช้ประโยชน์จากสิ่งของเหลือใช้เนาะ เนี่ย ของเหลือใช้ที่บางคนมองว่าไม่เห็นค่า อาจจะทิ้งไปแต่บางที่เขาก็มีวิธีใช้เนาะอย่างเช่นเอาไปทำเป็นก้อนเห็ดเนาะก็คือใช้ขี้เลื่อยแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นขี้เลื่อย ของอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์หรือเปล่าเพราะว่าไอ้พวกขี้เลื่อย งานไม้เฟอร์นิเจอร์เนี่ยมันจะเป็นไม้ที่เขาอาบน้ำยามาเนาะมันอาจจะมีสารเคมีมันไม่เหมือน ขี้เลื่อยโรงเลื่อยที่เป็นไม้บริสุทธิ์อยู่เนาะแต่ไอ้เป็นขี้เลื่อยที่มันผ่านกระบวนการแปรรูปมาแล้วเนี่ยมันจะเป็น ขี้เลื่อยที่มีสารเคมีเนาะเนี่ยถ้าเราเอามาใช้แบบนี้มันน่าจะมีประโยชน์ดีกว่าทิ้งเฉยๆเนาะ มาดูเจ้ารูปร่างหน้าตา เครื่องอัดผมเนาะเครื่องอัดคนยาก ลักษณะก็คือการกรอกนะการกรอกขี้เลื่อยเข้าไปอย่างนี้ตำแหน่งกระบอกอัดก็จะอยู่ข้างล่างเมื่อเรากรอกไปเต็มกรอกไปเต็มปุ๊บเราก็ปิดฝาแล้วก็เหยียบกระดกนะครับเหยียบคือเหยียบให้มันอัดไอความแน่นความสังเกตดูเสน่ห์ของมันก็คือ มันจะไม่เท่ากันสักก้อนเนาะอยู่ที่ว่าเราอัด ตอนที่ยังไม่อัดเนี่ยเรากรอกไปเยอะแค่ไหนและการเหยียบอัดเพื่อให้กระบอกมันมาอัดกับฝาตัวเนี้ยเราทำได้แน่นแค่ไหนเนาะ อันนี้คือเทคโนโลยีแบบบ้านๆเนี่ยหลายคน บรรดา ที่ทำถ่านอัดแท่งส่วนมากบางทีก็จะมีต้นแบบเริ่มต้นมาจากนี้ก่อนแล้วก็ค่อยพัฒนาเนาะ อันนี้ก็คือผมก็ไม่ได้จะไปทำแข่งใครนะคือของเรามันเหลือใช้เนาะคือของมันต้องทิ้งเราจะหาวิธีใช้ประโยชน์มันว่าทำยังไงถึงจะได้มีประโยชน์ให้มากที่สุดเนาะ ใครมีไอเดียดีๆก็ลองทำดูนะอันนี้ไม่หวงสูตรนะครับเนี่ยลองไปทำใช้ดู